ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ ท่านอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหน ก็กรุณาไปฟังคลิปเสียงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 แต่ถ้าเผื่อท่านอยากรู้ว่าณวันนี้ผมทำรายการที่ไหนอย่างไรบ้าง ก็ไปฟังคลิปเสียงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะก็จะทราบรายละเอียดเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะนำมาบอกกล่าวซ้ำซากเดี๋ยวแฟนรายการก็จะเบื่อซะก่อน วันนี้มีประเด็นที่จะมาคุยกัน นะครับ ก็คือว่า เรื่องชีวิต กับที่ดิน พี่น้องครับ เราคงได้ยินข่าวคราว เรื่องที่ดินที่ภูเขาลูกโน้นลูกนี้ หรือจะเป็นที่ดินที่มีกรณีพิพาท หรือบางครั้งเราก็จะได้ยินว่าผู้คน นะฮะไปบุกรุกป่าเพื่อนำที่ดินมาทำการเกษตร หรือเราอาจจะได้ยินว่าเราจะถมทะเลเพื่อจะได้มีที่ดิน งอกขึ้นมาเหมือนกับบางประเทศที่เขาทำกันในหลายประเทศ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าที่ดินนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อชีวิต มนุษย์ผู้คนทั้งหลายทั้งปวง นะครับ งั้นผมจึงตั้งประเด็นคุยกันในวันนี้ว่า เรื่องชีวิต กับ ที่ดิน แล้วเดี๋ยวผมจะจำแนกแยกแยะให้ท่านได้ฟังว่าที่ดินแบบไหนอย่างไรและจะบริหารจัดการที่ดินเหล่านั้นอย่างไรกันบ้าง ทีนี้ไอ้คำว่าที่ดินเนี่ย มันเป็นเรื่องฝังจิตฝังใจผมมาตั้งแต่เด็กๆคือยังไง ก็คือว่าเมื่อตอนผมยังเป็นเด็กเป็นเล็ก อายุ10ขวบ11 12อะไรประมาณเนี้ย เตี่ยผม ก็มักจะ ท่านก็เป็นเจ๊กขายผัก นะครับ ที่สอนลูกว่า เรียนแล้วรับใช้แผ่นดินให้เติบโตตามธรรมชาติด้วยสำนึกดีของตนเอง ถ้าคิดว่าดีแล้วจงทำและทำให้ดีที่สุด และท่านมักจะพูดถึงเศรษฐกิจชาติ ว่า วิธีจะดูว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี ให้ดูที่ชาวนา เพราะถ้าชาวนาดีซะอย่างเดียวท่านบอก อะไรอะไรมันจะดีไปหมด นี่ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ท่านพูดกับผมเป็นประจำ ท่านบอกว่า วันไหน ถ้าลูกมีเงิน มีสตุ้งสตังพอเพียง อย่าลืม หาซื้อที่ดินไว้ ตอนเด็กๆผมก็ฟังแล้วผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ ว่าเอ๊ะ มันยังไง ทำไมต้องซื้อที่ดินทำไมเราไม่ซื้อบ้านซื้ออะไรต่ออะไรประมาณอย่างนี้ แต่ก็ฟังไว้ นะฮะแต่เรื่องนี้ ท่านไม่เคยบอกพี่ชายผม นะบอกผม เพราะฉะนั้น ผมกับพี่ผมที่จะต่างกัน ผมมีสตังค์ผมมีโอกาสผมจะซื้อที่ดิน เอาไว้แล้วก็ไม่ใช่ซื้อทิ้งนะซื้อทำประโยชน์ นะครับ แต่ผมก็สั่งไว้อย่างนั้น และท่านก็พูดกำกับท้ายว่า เนื่องจากว่า แม้เตี่ยจะมีสตังค์ เตี่ยก็ซื้อที่ดินไว้ให้ลูกไม่ได้ เพราะว่าเตี่ยก็เป็นคนต่างด้าว ที่เดินทางมาจากประเทศจีน มาพึ่งใบบุญของประเทศไทยอยู่ นะแต่ว่าวันหนึ่งถ้าลูกโตขึ้น ลูกก็อย่าลืมซื้อที่ดินเอาไว้ เพราะฉะนั้น ผมร่ำเรียนหนังสือหนังหามาเนี่ย นะครับ พอจะเริ่มมีเงินเดือนมีสตุ้งสตังค์ ผมก็ ไม่ลืมคำของเตี่ย ว่าอย่างน้อย จะขอมีที่ดินสักผืนหนึ่ง นะฮะเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัย นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นคำสอนของเตี่ย ที่บอกกล่าวเอาไว้ วันนี้ ก็ยังมีผู้คน นะครับที่เขานึกว่าผมนะมีสตังค์เยอะ <laughs> ซึ่งอาจจะมองเปลือกนอก ก็นำโฉนดที่ดิน มาฝากให้ผม ช่วยบอกกล่าวกับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหน่อย นะก็เดี๋ยวจะได้ค่อยๆทยอยบอกกล่าวกันไป ท่านก็ลองนึกย้อนสิว่า ท่านได้ที่ดินมายังไง หลายคนบอกโอ้ยอันนี้ เป็นสมบัติ คุณพ่อคุณปู่ให้มา นี่ท่านโชคดี ท่านไม่ต้องดิ้นรน หาเงินหาซื้อด้วยตัวของท่านเอง นะครับท่านโชคดี มีอาจารย์เพื่อนกัน แต่เป็นรุ่นพี่นะแต่ว่า รักกันเหมือนเพื่อน ท่านก็บอกว่า สมัยพ่อท่านเนี่ย ก็อยากได้ที่ดินเท่าไหร่ก็ไป หักล้างถางพง นะครับใครถางได้เท่าไหร่ ก็ไปครอบครองที่ดิน อันนี้ก็ยุคก่อนนู้น นะครับซึ่ง คนยังน้อยที่ดินยังเยอะ ก็เป็นอย่างนั้น และต่อมาก็ออกเอกสารสิทธิ์ นะครับเป็นใบจับจองเขาก็เรียกท่านก็ไปค้นเอาเองว่าชื่ออะไรกัน บ้าง นะเป็นใบจับจองเป็นใบถือครองอะไรก็ว่ากันไป นะเป็นนส3นส3ก นะครับ ครุฑสีอะไรต่ออะไรครุฑดำครุฑเขียว นะจนกระทั่งเป็นโฉนดที่ดินมาตรฐานเรียกว่าครุฑแดง นะครับก็ นั่นเป็นที่ทางราชการก็ออกให้ นะครับ ซึ่ง บางคนก็ มีบางคนก็ไม่มี นะครับ แต่เตี่ยผมเนี่ยเขาให้ทัศนะไว้บอกว่าที่ต้องอยากให้มีที่ดินไว้ เพราะท่านบอกว่า คนจะเยอะขึ้น แต่แผ่นดินในโลกนี้ จะมีเท่าเดิม เพราะฉะนั้น น้ำจะคุกคามที่ดิน เพราะฉะนั้นต้องหาที่ดินเอาไว้ และท่านบอกว่า เงิน ที่ มีอยู่เนี่ย ค่าเงิน มันจะลดลง นะแต่ที่ดิน ราคามันจะสูงขึ้น อันนี้คือคำพูดของเตี่ยผมท่านเรียนหนังสือวันเดียวนะ ท่านสอนลูกมาอย่างนี้ ผมก็จำมา ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าใจแต่ต่อมาก็เห็นจริง เพราะอะไรครับ ผมเกษียณอายุราชการมาเนี่ย ก็ได้เงินมา ประมาณสัก2 ล้านเห็นจะได้ นะจากเงินกบข.เงินอะไรต่ออะไร โอ้เราก็รู้สึกว่า เรารวย เราจะใช้ยังไงหมดเนี่ย นะ2 ล้าน ปรากฏว่า เกษียณอายุมาไม่กี่ปีครับ เอ๊ะ ทำไมวันนี้เราจนลงมากเลย เด็กเดี๋ยวนี้ตัวเล็กตัวน้อยก็พูดกัน เงินเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านเอ๊ะ <laughs> เขาใช้อะไรกันนักหนาเนี่ย นะครับปรากฏว่าค่าเงินมันลดลง นะก็จะเรียกว่าเงินเฟ้อ นะครับเคยมีเงิน1 บาท มันกลายเป็นเหลือ50 สตางค์ ในทางตรงกันข้าม ที่ดิน ที่ ซื้อไว้ นะครับ ปรากฏว่า มูลค่า มันเพิ่มขึ้นครับ เพราะฉะนั้น แต่การถือครองที่ดินเยอะๆแล้วไม่ได้ทำประโยชน์อันนี้ไม่ดี หรือการถือครองที่ดินไว้ และก็ หนักมือชนิดที่บางคนเนี่ยไปกู้ไปยืม นะแล้วก็ไปซื้อที่ดินไว้เยอะแยะสุดท้าย ผ่อนไม่ไหว ที่ดินเหล่านั้นก็กลับคืน ไปเป็นของธนาคารในที่สุด ผมจำได้นะครับว่า หลายคนโชคดี มีที่ดินมรดกจากบรรพบุรุษ ผมยกตัวอย่าง ชุมชนแห่งหนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อ พ่อเขามีที่ดินเยอะ เขาก็แบ่งให้ลูกๆเขา วันนี้ ลูกเขาก็เป็นเจ้าของตลาด เจ้าของห้องแถว เกือบทั้งอำเภอ นะเพราะอะไรเพราะพ่อเขามีที่ดินไว้ไง นะแล้วเดี๋ยวนี้ที่ดินมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆ คนเป็นลูกหลานก็ สบายเลย เรียกว่ามีทรัพย์สมบัติเก่า แต่อย่างผม ไม่มี แต่ได้รับคำสอนที่ดีจากเตี่ย นะครับ จำได้ว่าเมื่อตอนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับก็เป็นอาจารย์หนุ่มๆ กับ อาจารย์ของผมเอง รวมทั้งอาจารย์รุ่นเพื่อนๆ ก็บอกว่าวันนี้เราอาศัย บ้านหลวงอยู่ นะวันข้างหน้าเราเกษียณอายุ เราจะไปอยู่ที่ไหน เราก็เตรียมการที่จะไปจับจอง หาซื้อที่กัน เพราะฉะนั้นที่หนึ่งผืน จะซื้อคนเดียว ก็เงินทองไม่พอซื้อ ก็ รวมกันซื้อ แล้วก็มาแบ่งกัน นะแต่ผมก่อนที่จะมามีที่ดิน นะ จากที่มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน เมื่อตอนผมหนุ่มๆแต่งงาน ผมก็ไปซื้อบ้านจัดสรร นะแล้วก็มีที่ดิน58 ตารางวา พร้อมบ้าน ผ่อน 1,600 บาทต่อเดือน ผ่อนไปหลายปี เงินต้นผมลดลงไปนิดเดียว อันนั้นเป็นที่ดินผืนแรก ที่มาพร้อมกับบ้านจัดสรร เมื่อตอนที่เริ่มต้น แต่งงานสร้างชีวิตใหม่ แต่พอจะมีที่ดินเพาะปลูกเนี่ย ก็ปรากฏว่า วันหนึ่งก็มีคนมาบอกว่าเนี่ย ที่ดินแปลงเนี่ย เจ้าของ สมมติในกอก็แล้วกัน กำลังจะโดน ผู้ใหญ่ขอไข่ ยึด สาเหตุ เพราะลุงกอไก่ ไปกู้เงินในกอมา และ ดอกเบี้ย กับเงินต้น เวลานี้ ในผู้ใหญ่ขอไข่ ก็จะยึดที่ดินของ ลุงกอไก่ ผมฟังแล้ว ก็อยากจะดูว่าที่ดินมันอยู่ตรงไหนก็ขับรถไปดู พอไปดู ไปเจอลูกสาว ลุงกอไก่ นะพอเจอผม โอ้ดีใจมากที่ได้เจอ เพราะ เป็นแฟนรายการ ทาง ทีวี และก็วิทยุ อ้าว แล้วเด็ก พอคุยกับผมสักพักหนึ่ง พอพูดถึงที่ดินบ้านเขา เขาก็ร้องไห้ บอกว่าพวกหนูกำลังจะไม่มีที่อยู่ นะ เพราะว่ากำลังจะโดนยึดที่เนื่องจากว่าเตี่ยเขา ไปกู้เงิน ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมา ผมรู้สึก โดยฉับพลันทันใดว่า ผมจะต้องซื้อที่ดิน แปลงนี้ เพื่อ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อยากจะได้ที่ดินนะ เพื่อจะได้ช่วยครอบครัว นี้ อ้าวก็ไปรวมพวกมา 2-3 คน ตกลงซื้อ นะ เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อ รอให้เขายึดก่อน แล้วค่อยซื้อ มันจะแบ่งง่ายแล้วก็สะดวก นะครับ ผมบอกไม่ผมไม่เห็นด้วยนะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า รอให้เขาไปยึดมาก่อน แล้วค่อยซื้อ ผมบอกไม่ได้ เราต้องซื้อ ตั้งแต่เขายังไม่ยึด และเราจะต้อง เอาที่เนี่ย แบ่งให้เจ้าของเก่าเนี่ย เขาอยู่ส่วนหนึ่ง นะครับ3 คน 2 คนบอกยึดก่อนค่อยซื้อ ผมบอกไม่ได้ ต้องซื้อ แล้วแบ่ง ให้ เจ้าของเก่าเขามีที่อยู่อาศัย แม้ฟังดูอย่างนี้ หลายคนอาจจะบอกแหมเหมือนว่าอาจารย์มีคุณธรรมเหลือเกินเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคุณธรรมที่ว่าเนี่ยมันจะก่อปัญหาอะไร นะครับ ปรากฏว่า1 ใน 3บอกถ้าอย่างนั้น ขอสละสิทธิ์ไม่อยู่ด้วย ตกลงเหลือ2 คน แบ่งที่กัน ซื้อมา แบ่งที่กัน คนที่1ผมคนที่2นะ แล้วที่ของผมก็แบ่ง ส่วนหนึ่ง ให้ เจ้าของเก่าอยู่ และแถมแบ่งทางเข้าให้ด้วยนะ นี่ ต่อมา ก็นี่ก็เป็นที่ ผืนใหญ่แปลงแรก ได้ที่มา2 ไร่กว่าๆก็ตั้งใจว่าที่แปลงเนี้ย ก็จะ สร้างบ้านสร้างเรือน อยู่อาศัยในอนาคต ในเวลาต่อมา ลุงคนนั้นเสียชีวิต ลูกหลานลุงคนนั้น มีลูกมีหลานเละละไปหมดเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะครับ เริ่มมีปัญหามากมายครับ นะฮะคุณทำรั้วคุณปลูกอะไรไว้คุณสร้างอะไรไว้ ปัญหาตามมาอย่างมากมาย ผมเริ่มมาคิดบอกเอ๊ะ ตกลง อาจารย์คนที่โดดหนีไปก่อน เขาน่าจะคิดถูกนะ ว่าให้ไปยึดมาก่อน แล้วค่อยเอาที่มาแบ่งกัน <laughs> แต่ผมบอกไม่ได้ต้องซื้อแล้วแบ่งที่ให้เขาอยู่ ผมน่าจะคิดผิด ตกลงที่แปลงนี้ ซื้อมาแล้ว อยู่ไม่ได้ สิ่งแวดล้อมไม่ดีครับ บ้านที่สร้างไว้หลังเล็กๆวันหนึ่ง นะ พอเริ่มไม่มีคนอยู่ นะ เพราะความจำเป็นบางประการ แอร์ก็ถูกขโมย หน้าต่างประตู ก็ถูกงัด เหล็กดัดมุ้งลวด ก็โดน งัด เอาไปขาย สาเหตุ เราคงไม่ต้องพูดท่านคงจะทราบว่า นั่น เป็นเพราะลูกหลานบ้านนี้ เริ่มติดยา คนพอติดยาเสพติด นะครับ ทั้ง บ้านนี้ ทั้งพื้นที่ใกล้เคียง ถ้าบ้าน ไม่มีคนอยู่เคยมีคนอยู่แต่มีความจำเป็นจะต้องย้าย พอไม่มีคนอยู่สักเดือนสองเดือนเนี่ย เรียบร้อยครับ ขโมยหมด เวลาเราไปแจ้ง ผู้ใหญ่บ้าน แทนที่เขาจะเป็นเดือดเป็นร้อน ว่าเฮ้ย ลูกบ้านเรามาอาศัยอยู่ เรามีขโมย มางัด มาขโมยสิ่งของในบ้านเราจะต้องตามจับตัวหรือ จับมาอบรมสั่งสอน ตรงกันข้ามครับ ผู้ใหญ่บ้าน เล่าให้ฟัง โอ้ยอาจารย์ บ้านนู้นก็โดน บ้านนี้ก็โดน อาจารย์คนนั้น เนี่ยมาซื้อบ้านตรงนั้นไว้ เขาก็โดนงัดประตูหน้าต่าง ไปหมด เอ้า ผม ก็ชักเริ่มงงๆว่า ตกลง เรามีผู้ใหญ่บ้าน เอาไว้เล่าให้เราฟัง ว่าในหมู่บ้าน บ้านนั้นก็โดนงัดบ้านนี้ก็โดนงัดบ้านนู้นก็โดนขโมยบ้านนี้ก็โดนขโมย เพราะฉะนั้น ข้อคิดข้อแรก เวลาท่านจะไปซื้อที่ดิน นะครับ ก็อย่าให้พลุงพลังครับ และ สิ่งแวดล้อมที่ท่านไปซื้อนะ ท่านไปซื้อที่ดิน ในดงโจรหรือเปล่า ในดงขโมยหรือเปล่า สิ่งแวดล้อมดีไหม หรือว่ารอบบ้าน มีแต่โจรขโมย ถ้ายิ่งเป็นคนไกลบ้านไปซื้อที่ดิน อย่างนั้นไว้ ต่อให้คุณปลูกอะไรก็แล้วแต่ แมงกระสอบ คำว่าแมงกระสอบเป็นสมบัติสำนวน ที่หมายถึงว่าคุณปลูกมะนาวไว้คุณปลูกฝรั่งไว้ ถึงเวลาออกลูกเก็บได้ มันจะหิ้วกระสอบมา แล้วมันก็จะ ใส่กระสอบ เก็บของเรา ไปหมดโดยที่เราลงทุนปลูกแต่เราไม่ได้เก็บ นี่ก็คือว่ามีที่ดินแล้วมีปัญหาเพราะ ยาเสพติด แล้วก็ เรื่องของการสืบสันดาน ของผู้คน ที่มีอาชีพลักเล็กขโมยน้อย และการที่ปล่อยไว้ ก็จะทำให้คนที่ลักเล็กขโมยน้อยนั้น ค่อยๆพัฒนาขึ้น จนที่สุด ก็ติดคุกติดตารางหมดอนาคตเพราะการปล่อยปละละเลยในสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่ก็หัวข้อชีวิตกับที่ดิน มายกตัวอย่างเทียบเคียงทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องของอื่นๆสำหรับเป็นข้อคิด นะท่านอดทนฟังไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะ คิดว่าสัปดาห์นี้อาจจะต้องคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ที่ดินและก็การพัฒนาการใช้ประโยชน์ นะฮะตามความประสงค์ของแฟนๆรายการที่ได้แนะนำและก็ขอให้ผมได้คุยในเรื่องนี้ครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร